If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เอมี่ มาร์ติเนสตั้งเป้าหมายยึดมือหนึ่งทั้งอาร์เซนอลและทีมชาติอาร์เจนตินา เอมิเลียอาโน มาร์ติเนส เปิดเผยถึงเป้าหมายของเขา คือการยึดตำแหน่งมือหนึ่งให้ได้ ทั้งที่อาร์เซนอลและทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ถ้าหากเขาไม่ได้ลงเฝ้าเสามากพอ เขาก็อาจจะมองหาโอกาสกับทีมอื่นแทน นายทวารฟ้าขาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนแบรนด์เลโน่ที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาว และเขามีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ สมัยที่ สิบสี่ ของทีมปืนใหญ่ มาร์ติเนสได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุในบ้านเกิด ผมแสดงให้สโมสรเห็นแล้วว่าผมสามารถเล่นได้ และเมื่อผมกลับมาในซีซั่นหน้า ผมต้องการที่จะลงเล่นมากกว่าเดิม นั่นเป็นทางเดียวที่จะให้ผมอยู่กับอาร์เซนอลต่อไป ผมต้องการมากกว่านี้ และผมจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องการตำแหน่งในทีมอาร์เซนอลและเป้าหมายในการเป็นมือหนึ่งให้ทีมชาติอาร์เจนตินา ถ้าผมไม่ได้ลงเล่นกับอาร์เซนอล ผมชัดเจนว่าคงต้องย้ายออกไป ผมต้องการความก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งเสมอ ดังนั้นถ้ามีที่ไหนที่ทำให้ผมได้เล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมก็คงจะไปที่นั่น มาร์ติเนสพูดถึงเป้าหมายในซีซั่นหน้า หลังจากจบในอันดับ แปด ของตารางคะแนนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีของสโมสร เขาเสริมว่า ผมคิดว่าด้วยโครงสร้างที่มี sport director คนใหม่ มีโค้ชใหม่ ปีหน้าเราจะดีขึ้นกว่าเดิม น่าลอง ห้า เหตุผลอาร์เซนอลควรดึงคูตินโญ่ร่วมทีม เปิด ห้า เหตุผลทำไมอาร์เซนอลควรดึงฟิลิเป้คูตินโญ่มาร่วมทีม แม้ฟอร์มหลุดยาวตั้งแต่ย้ายไปเล่นให้บาร์เซโลนาก็ตาม อาร์เซนอลกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางบาร์เซโลนามาเสริมทัพแบบยืมตัว หลังจากการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมกำลังดำเนินไปด้วยดี บาร์ซ่าต้องการปล่อยคูตินโญ่ออกจากทีม หลังทำผลงานไม่ดีตั้งแต่ย้ายมาจากหงส์แดงเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ ประมาณ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยซีซั่นที่ผ่านมาก็ปล่อยให้ทีมบาเยิร์นยืมตัว แต่สุดท้ายบาเยิร์นก็ไม่ซื้อขาด แฟนบอลหลายคนมองว่าปืนใหญ่อาจเสี่ยงเกินไปกับการดึงดาวเตะบราซิเลียนวัย ยี่สิบแปด ปีมาร่วมทีม อย่างไรก็ตาม นี่คือ ห้า เหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงควรเดินหน้าทำดีลนี้ให้สำเร็จ ข้อ หนึ่ง ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก คูตินโญ่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนเล่นให้กับหงส์แดง ระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพัน สิบแปด หลังย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวแค่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทเท่านั้น ดาวเตะแซมบ้าทำไปทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ ประตู จากการลงสนาม สองร้อยหนึ่ง เกม ทุกรายการให้กับหงแดง ทำให้เจ้าตัวคงไม่ต้องปรับตัวมากมาย กับการได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง นอกจากนั้นด้วยวัย ยี่สิบแปด ปี ยังถือว่าเป็นอายุที่ไม่ได้มาก กับการค้าแข้งในลีกผู้ดี และยังมีโอกาสที่เจ้าตัวจะงัดฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้อีกครั้ง ข้อ สอง เล่นได้หลายตำแหน่ง ตำแหน่งที่ดีที่สุดของคูตินโญ่จะเป็นบทบาทกองกลางจอมทัพหมายเลขสิบ และมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลคงมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้ ถ้านักเตะย้ายมาเข้าถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม นอกจากนั้นคูตินโญ่ยังสามารถฉีกไปเล่นเป็นปีก หรือขึ้นไปเล่นเป็นหน้าต่ำก็ได้ ส่งผลให้อาร์เซนอลจะมีทางเลือกในแนวรุกมากขึ้น ถ้าได้มาร่วมทีม ข้อ สาม เพิ่มจำนวนประตูจากแผงมิดฟิลด์ แผงกองกลางของอาร์เซนอลทำประตูกันได้น้อยมากในพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ โดยส่วนใหญ่ทีมต้องพึ่งพาปีแอร์อเมริกโอบามยอง กองหน้ากาบองที่ทำไป ยี่สิบสอง ประตู คนทำประตูได้เยอะรองลงมาคืออเลซองเดลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ทำไป สิบ ประตู ขณะที่นิโคลัสเปเป้ปีกไอวอรี่โคสต์ตามมาที่ ห้า ประตู หากปืนใหญ่ได้คูตินโญ่มาเสริมทัพ จะทำให้ช่วยจำนวนประตูของแผงมิดฟิลด์หลังเจ้าตัวเคยฝากผลงานให้เห็นมาแล้วตอนเล่นอยู่กับลิเวอร์พูล ข้อ สี่ ยังต้องการพิสูจน์ตัวเอง เคียซูรับเซียน เอเย่นของคูตินโญ่ยืนยันว่านักเตะในความดูแลของตัวเอง ต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังเจ้าตัวอยากพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่ายังเจ๋งอยู่ ขณะที่ริวันโด ตำนานดาวเตะบราซิเลียน ก็กระตุ้นให้คูตินโญ่กลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเช่นกัน โดยมองว่าฝีเท้าของคูตี้เข้ากับสไตล์การเล่นของลีกอังกฤษ คุณภาพของเขาดูเหมือนว่าจะเข้ากับการเล่นที่นั่นมากที่สุด เพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นในตอนที่เล่นอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว ตอนนั้นเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำ มันจะเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะได้หาฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองให้เจออีกครั้ง และแสดงให้เห็นว่าเขายังเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีที่ยังคู่ควรกับการเป็นแข้งชั้นยอดอยู่ ริวันโดกล่าว ข้อ ห้า สายสัมพันธ์นักเตะบราซิล ในเวลานี้อาร์เซนอลมีนักเตะชาวบราซิลอยู่แล้ว คือดาวิดลุย กองหลังหัวฟู และกาเบรียลมาติเนลลี่ กองหน้าดาวรุ่ง ทำให้หากได้คูตินโญ่เข้ามา ก็จะช่วยผนึกกำลัง และเพิ่มสายสัมพันธ์ของแข้งบราซิล คูตี้คงไม่เหงา ถ้ามาอยู่กับปืนใหญ่ เพราะมีเพื่อนร่วมชาติรอต้อนรับอยู่แล้ว และไม่แน่ว่าอาร์เซนอลอาจจะได้แข้งสายสัมพันธ์กาแฟมาเพิ่มอีก หลังมีข่าวใกล้ได้วิลเลียนเต็มที ตำนานปืนฟันธงอาร์เซนอลจะไม่ซื้อเอดูอาร์จากเซลติก ชาลีนิโคลัส ตำนานแข้งอาร์เซนอลยืนยันว่าทีมรักของตนคงไม่ทุ่มเงินซื้อออสซอนเอดูอาร์มาเสริมทัพแน่นอน เพราะดูทรงแล้วดาวยิงฟอร์มฮอตน่าจะเหมาะกับทีมอื่น เช่นเลสเตอร์ เอเวอร์ตัน และลีดมากกว่า ถึงแม้เอดูอาร์จะมีสัญญาอยู่กับเซลติก แต่สมัยนี้ถ้านักเตะอยากย้ายก็ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้อีกแล้ว แถมฝีเท้าเขายังโดดเด่น จนถูกจับตามองจากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปอีกด้วย นิโคลัสกล่าวกับ เอ็กเพรส สปอร์ต ในอดีตเราเคยเห็นนักเตะเก่งๆ อย่างเดมเบเล่ ฟานไดค์ เทียนี่ ย้ายออกจากเซลติก ไปอยู่กับทีมที่ใหญ่ขึ้น แต่สำหรับเอดูอาร์ ค่าตัวของเขาน่าจะพุ่งขึ้นไปแต่หลัก สามสิบ ล้านปอนด์ได้เลย ผมเชื่อว่าแฟนบอลทีมอาร์เซนอลเองก็คงตื่นเต้นที่ได้เห็นข่าวลือออกมาค่อนข้างเยอะ เพราะในเมื่อศิษย์เก่าเซลติกอย่างเทียนี่ทำผลงานได้น่าประทับใจ จึงหวังว่าเอดูอาร์จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน อย่าลืมนะว่าเราไม่ใช่พวกที่จะทุ่มเงินซื้อนักเตะอยู่แล้ว ซึ่งภายใต้สถานการณ์เชื้อระบาด ยิ่งทำให้ต้องประหยัดหนักเข้าไปอีก แถมพอวิเคราะห์จากสไตล์การเล่น ผมรู้สึกว่าเอดูอาร์น่าจะเหมาะกับทีมอย่างเลสเตอร์ เวสต์บอม ลีด และเอเวอร์ตัน อะไรประมาณนั้นมากกว่าอาร์เซนอล ฉะนั้นถึงจะไม่ซื้อคงไม่น่าเสียดายอะไร